สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อากาศ เริ่มจะหนาว ขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับขณะนี้เวลา ห้าโมงเองนะครับประมาณห้าโมงครึ่งนะครับแต่ว่า บรรยากาศที่นี่นะครับจังหวัดแพร่นะครับอำเภอเมืองนะฮะรู้สึกว่าจะ เย็นแล้วนะครับอ่า กี่องศานั้น หลายๆท่านคงจะรู้นะครับกี่องศานะฮะประมาณเอานะครับ หลายวันแล้วนะฮะอากาศเย็นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนนะฮะทุกภาคของประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอุ้ย ผมจั่วหัวไว้นะครับว่า ถ้าหากว่าใครอยากรู้นะครับ ราคา ที่เราจ้างช่างนะครับ มาเหมานะครับก่อฉาบ นะครับของหลังนี้หลังที่สองนะครับว่าเรา เหมาแล้วก็จ้างเข้ามาเท่าไหร่นะครับเขาคิดตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะ มาเฉลยให้ดูนะครับ อย่าลืมรีบเข้ามาดูกันนะครับสำหรับบ้านหลังที่สองนะครับเพราะว่าเราสร้างไวมากเลย นะครับช้าไม่ได้นะฮะช้าไม่ได้นะฮะพลาดโอกาสทันที นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับเข้ามาสอบถาม นะครับถ้าหากว่าใคร ผ่านก่อน ก็คงจะได้ก่อนนะครับ โครงการของเราก็มีสามหลังนะครับที่เห็นก็คือหลังที่สองนะฮะตอนนี้ จริงๆเราจะมุงหลังคาแล้วล่ะนะครับแต่ว่า รอก่อฉาบขึ้นถึงอาเสก่อนนะครับแล้วค่อย มุงหลังคานะฮะอีกสามวันมุงหลังคาเลยนะครับ จั่วหัวไว้นะครับถ้าหากว่าใครอยากรู้ราคาช่างนะฮะโซนบริเวณ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับว่าเราจ้างช่างก่อฉาบ เท่าไหร่ นะครับ ตารางเมตรเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันนะครับ อ่ะ บรรยากาศนะครับรอบนอก นะฮะ หน้าพิกัด โครงการชโนทัยโฮมหนึ่งจังหวัดแพร่นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงไปนี่นิดเดียวก็เป็นถนนใหญ่นะครับ เป็นศูนย์ราชการนะครับหอประชุมอบจ จังหวัดแพร่นะครับแผนก ช่างนะครับแผนกช่างนะฮะอากาศดีไม่ดีก็ ดูเอานะครับตาม ไลฟ์สดนี้นะครับ อันนี้หลังแรกนะครับเจ้าของบ้าน โอ้โหอยู่ที่สมุทรปราการนะครับก็มาซื้อไว้เพิ่งกลับไปวันนี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูแลให้นะครับ ชอบบรรยากาศทางภาคเหนือนะครับ ก็ ลองมาดูโครงการชโนทัยโฮมของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจของเรานะครับบ้านสวยด้วยมือเรานะครับ ทั้งสองท่านเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า อ่าเราเริ่มงานก่อฉาบแล้วนะครับ หลังนี้เราใช้อิฐมวลเบานะฮะเราใช้อิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบานั้นก็ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าแพงมากเหมือนกันนะครับ ก้อนละนะครับอิฐมวลเบาของเรานี่ก้อนละ ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ถือว่าแพงมากเหมือนกันนะครับอิฐมวลเบา นะครับหลังก่อนนั้นเราใช้ อิฐแดงนะฮะข้อดีข้อเสีย คนละอย่าง เหมือนกันนะครับความแข็งแรงก็พอกันนะครับแต่ว่า จะมีการสิ้นเปลืองเกี่ยวกับ ปูนที่จะใช้ ก่อเท่านั้นเองนะครับปูนที่จะใช้ฉาบอันนั้นก็สิ้นเปลือง คนละอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้ราคาของอิฐมวลเบานี่ก็ ถือขั้นว่าถึงขั้นว่าแพงนะฮะตอนนี้ก็เทเอ็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเอ็นของเราเทสิบห้าเซนนะครับเอ็นเอ็นทับหลังนะฮะก่อนที่จะวางประตูหน้าต่างนะครับ จริงๆเราสามารถที่จะมุงพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าโครงหลังคาก็เสร็จหมดแล้วนะครับติดเชิงชายก็เสร็จหมดแล้วนะครับ รอนะฮะเดี๋ยวเราอีกสองวันนะฮะสามวันเดี๋ยวเราก่อ อ่าก่อกำแพงนะฮะก่อ ขึ้นถึงอาเสด้านบนนะฮะรับน้ำหนัก ไว้อีกทางหนึ่งนะฮะก็จะเป็นข้อดีอยู่นะครับว่า ความแข็งแรงของเหล็กนะฮะบางครั้ง ถ้าเกิดเรารีบมุงก่อน น้ำหนักอาจจะหย่อนได้นะฮะเพราะว่า กระเบื้องของเรานั้นมีน้ำหนักมากนะครับกระเบื้องน้ำหนักมากเลยนะครับนี่ เอ็นนะฮะเขาเรียกเอ็นทับหลังนะฮะตรงนี้ เราเทสิบห้าเซนนะฮะสิบห้าเซนนะครับ ก็ คืบหน้าขึ้นมา เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก่อขึ้นมานะครับประตูของเราก็มีความสูงสองเมตรนะครับประตู แล้วก็ความกว้างนะฮะประตูออกด้านด้านหลังนะฮะติดกับหลังบ้านนะครับแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ ขั้นตอนของเราก็รวดเร็วดูความแข็งแรงนะฮะสังเกตความแข็งแรงของเรานะครับนี่เหล็ก นะครับ นี่ นะครับเหล็ก ทำเป็นคานนะฮะด้วยความแข็งแรงเลยนะครับเราใช้เหล็กสองหุ่นนะครับนี่ ฝังไว้กับ พื้นเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับ มาตรฐานของชโนทัยโฮมนะครับเราทำ บ้านแบบคุณภาพจริงๆนะครับ ต้อนรับคุณสิริชัยนะครับบุญเอี่ยมนะฮะโอ้โหทีมสังกัดนักรบของเรานะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ ส่วนผมเองก็เป็น คนหนึ่งแหละนะฮะที่มีอุดมการณ์คล้ายกันนะฮะแต่ว่า เวลานั้นจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ <laughs> เวลานี้จะยุ่งหน่อยนะครับ สรุปเลยนะครับว่าเราจ้างนะครับสรุปเลยนะครับว่าเราจ้าง ช่างนะครับมา เหมานะฮะก่อฉาบ นะครับ เราจ้างก่อ ฉาบนะฮะทั้งหมด รวมแล้วก็สามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งตารางเมตร นะครับ อ่า ก่อฉาบของอิฐมวลเบานะฮะบางที่เขาก็ อ่าคิด ราคานะอาจจะต่ำหน่อยก็ได้นะครับแต่ละที่ไม่เท่ากันนะฮะบวกลบ เพราะว่างานก่อฉาบของอิฐมวลเบานั้นถือว่าก่อง่ายกว่านะครับก่อง่ายกว่า ครับก่อง่ายกว่า อิฐมวลแดงนะฮะ ความยุ่งยากก็จะต่างกันนะครับแต่ความแข็งแรงพอกันแน่นอน นะครับผมผมมองดูแล้วนะครับว่า ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับกับ อิฐแดงหรือว่าอิฐมวลเบานะครับต่างกันที่หนึ่งราคา สองราคาจ้างช่างเหมา ก่อฉาบ นะครับถ้าเกิดเป็นอิฐแดงนี้ก็จะ ราคาแพงขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็นอิฐมวลเบานะฮะราคาก็จะต่ำลงนะฮะเพราะว่าช่างนั้นเขาก่อง่ายนะครับก่อไม่ยาก นะครับอ่าอันนี้ก็ อ่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับถ้าหากว่าใครได้ติดตาม นะครับทางเพจของเรานะครับ อ่าอย่างวันนี้นะฮะรู้เลยนะครับว่าเราจ้าง เหมา ทั้งหมดเลยนะครับก่อด้วยนะครับฉาบสองข้าง นะครับเขาคิดรวมไปเลยนะครับ รวมทั้งหมดก็คือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราไม่ต้องแยกออกนะครับนี่รวมเทเอ็นให้ นะครับเทเอ็นให้หมดเลย นะครับแต่วิธีการวัดนะฮะวิธีการวัด ช่างจะไม่ อ่า เขาเรียกว่าวัดเม็ดตันเลยนะฮะวัดวัดเม็ดตันเลยนะครับสมมติว่าช่องของหน้าต่างมันมีโบอยู่นะฮะก็ ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับวัดเป็นตารางเมตรสี่เหลี่ยมเลยนะครับก็มาตีเป็นเงินนะฮะเอาคูณสามร้อยห้าสิบ นะครับเอาคูณสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าหากว่า ได้กี่ตารางเมตรก็รวมเป็นเงินนะครับอันนี้เอาแบบแฟร์ๆนะฮะไม่ต้องมาแยกแยะนะครับช่างบางช่าง บางทีม นะครับเขาจะคิดค่าจับเสียมต่างหากนะครับเมตรละเท่าไหร่ จะคิดค่า เท เอ็น นะฮะ เท เอ็น แบบนี้เมตรละเท่าไหร่ นะฮะฉะนั้นก็จะรายละเอียดมันจะเยอะกว่าแล้วก็จะเกิดความยุ่งยาก นะครับฉะนั้นถ้าหากว่าเรา จ้างทีมช่าง ชุดนี้มานะครับเขาขอ ตีรวมทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งทั้งกอนะครับแล้วก็ฉาบทั้งสองข้าง แล้วเทเอ็นนะฮะจับเสียมทั้งหมดเลยนะครับเขาคิด สามร้อยบาท นะครับเขาคิดเอ้ยสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ ฉะนั้น ก็ที่อื่นนะฮะอาจจะไปต่อรองกันดู นะครับช่างแต่ละช่างนั้นจะคิดไม่เหมือนกัน นะครับช่างช่างบางช่างเขาจะคิดเป็น ข้างละด้านละ นะครับก่อต่างหาก แต่ของเรา ไม่ต้องนะฮะนี้เราตีเหมาไปเลย นะครับ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับระหว่าง การ ที่ทีมงานช่างของเรานะครับเอา ดินนะครับไปถม หลังที่สามนะครับจริงๆแล้วจะต้อง จริงๆแล้วจะต้อง ยังไม่ถมดินนะครับแล้วก็ เราจะให้ทีมงาน กำจัดปลวกมาติดก่อนนะครับแต่ทีนี้ เราถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะฮะเราสามารถที่จะขุดยึดกับคานทั้งหมด ได้ก็มีค่าเท่ากันนะครับวันนี้ทีมงาน กำจัดปลวกของเราก็มา เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังที่สาม นะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าหากว่าใครได้ติดตามทางเพจของเรานะครับก็ อาจจะนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับ ราคาของช่างต่างๆนะครับว่าเราจ้างเท่าไหร่ นะครับจ้างกี่บาท นะฮะถ้าหากว่าใครอาจจะไม่เข้าใจต้องการที่จะสอบถามนะครับก็ อาจจะสอบถามนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมต่างหากก็สามารถที่จะ ติดต่อแล้วก็สอบถามโดยตรงได้นะครับเรายินดีที่จะให้ คำปรึกษานะครับเพราะว่า ยินดีจะให้คำปรึกษานะครับสายเข้า ตลอดนะครับเวลา มีการไลฟ์สดนะฮะสายจะมารบกวนตลอดนะครับ สรุปนะครับที่จั่วหัวไว้ก็คือ เราจ้างช่าง มาก่อ ฉาบ รวมเหมาทั้งหมดจับเสียมแล้วก็ เทคาน นะครับเทเอ็นนะฮะเราคิดรวมกันหมดเลยนะครับเป็น สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือความคืบหน้านะครับทุกวันเราจะต้องมาตรวจสอบนะครับอย่างเช่นวันนี้ทีมงานโครงหลังคาเขาก็ติดเชิงชายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเชิงชาย นะครับวันนี้จะต้องจ่ายค่าช่างที่เขาติดเชิงชาย นะครับไม่ได้รวมกับช่าง เชื่อมโครงหลังคานะครับไม่รวมนะครับเชิงชายก็คือเชิงชาย นะครับ อ่าฉะนั้นถ้าหากว่า ใครนะครับต้องการ ที่จะสร้างบ้านขายก็ดีนะครับต้องการที่จะ สร้างบ้านเองเพื่อที่จะอยู่เองนะครับ แต่ขาดความรู้หน่อยก็สามารถที่จะสอบถามมาทาง บ้านสวยด้วยมือเรากับทางทีมงานของเราได้เลยนะครับติดต่อผมโดยตรงนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะ อบอกเทคนิคให้นะครับเทคนิคว่า เราจ้างช่างมาเท่าไหร่วิธีการจ้างจ้างยังไงนะครับขั้นตอนระยะเวลาเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะ คอยบอกให้นะครับยินดีให้คำปรึกษากับ คนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของเรา เอฟ ซี ของเราอยู่แล้วนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับเพราะว่าไหนๆก็เป็น ผู้ติดตามทางเพจของเราอยู่แล้วนะครับต่างคนต่างช่วยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ อากาศเย็นๆนะครับที่ชโนทัยโฮมนะครับหลังที่สองนะครับที่เห็นภาพก็คือ ความคืบหน้านะฮะจริงๆเราจะสามารถที่จะมุงหลังคาได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับแต่ เรารออีกสามวันนะครับเพื่อที่จะให้ ทีมงานก่อ ก่ออิฐมวลเบานะครับ ขึ้นไปรองรับกับตัวอาเส นะครับเพื่อที่จะให้ความแข็งแรง เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอีกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรงของ อตัวอาเสเองนะครับเพราะว่าจะต้องไปรับน้ำหนักของกระเบื้องนะครับ ฉะนั้นก็ใครที่ติดตามทาง เพจของเรานะครับก็สามารถติดตามได้ตลอดนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางนะสามารถที่จะไป ดูย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube นะฮะอีกช่องหนึ่งก็คือชโนทัย ชาแนล นะครับสามารถที่เข้าไปดูได้นะครับ ส่วนใครต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมลึกๆนะครับก็โทรติดต่อมา หา ทางเราได้เลยนะครับติดต่อมาก่อนทาง ทาง เพจของเราก่อนนะครับแล้วก็ ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับเพราะว่าในเพจของเราจะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะมีครบเลยนะวิธีการติดต่อทางเพจก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับอ่ะดูบริเวณรอบนอกอีกหนึ่งทีนะครับ นี่อากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศดีนะครับ ตรงไปนี่หน่อยเดียวก็มีป้อมยามอยู่ตลอดเลยนะครับป้อมยาม นะฮะตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ประชุมอบจนะครับแผนกช่างนะฮะ ก็เป็นศูนย์ราชการที่ ใหญ่มากเลยทีเดียวของจังหวัดแพร่นะครับบรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังที่สองนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะฮะใครที่สนใจ ก็อย่าช้ากันแล้วกันนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับโครงการนี้มีอยู่สามหลังนะครับตอนนี้อยู่ระหว่าง อสอบถามยื่นกู้กันบางส่วนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มัดจำนะครับ ฉะนั้นก็ใครต้องการที่จะ อยากได้บ้านดีๆนะครับต้องมาดูนะฮะต้องเข้ามาดู นะครับมาดูกับตาตัวเองนะฮะมาดู location นะครับ ถ้าไม่มาดูด้วยตัวเองแล้วนะครับก็จะไม่รู้นะครับว่า location นั้นดีมากน้อยขนาดไหนนะครับฉะนั้นใครสนใจก็รีบเข้ามาดูด่วนกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ